เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นยอนให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมของยอนของผมนะครับสำหรับ ยอนนะ โอเค ก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะคือแบบว่า เป็นตัวที่แบบว่า damage เวอร์มากเลยนะครับสำหรับpatch นี้นะ แต่แบบว่าคนก็แบบว่ายังไม่ค่อยหยิบกันมาเล่นนะครับ เพราะเป็นฮีโร่ที่แบบว่า mobility ต่ำนั่นเองนะครับทุกคนก็แบบเป็นแบบฮีโร่ขาตายเนาะ โอเค ก็ฟาร์มไปก่อนครับช่วงต้นเกม ยอนเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่แบบโหดใช้ได้เลยนะสำหรับผมนะ เพราะว่าผมก็เป็น main ยอนด้วยนะครับทุกคน โอเค ยิงไปนะ ต้นเกม ยังไงโตโร่โอ้โห วิ่งชนอย่างนี้ใครกลัวครับ damage มันเวอร์มากเลยนะยอนน่ะอย่านะ โอเค first blood ไปครับช่วงต้นเกม โอเค moonwalk ไป ยังไง ยังไงยิงอยู่ ยิงอยู่รัวกาดกระสุน โอ้โห มากันกล้าวิ่งมาแบบนี้ โดนพิษตอด ก็พยายามไขไปเรื่อยๆครับสำหรับยอนนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับตัวนี้นะ ก็แค่แบบว่า ยิงแล้วก็หาตำแหน่งในการ ยิงให้แบบว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็ขอกลับก่อนนะช็อตนี้คือเลือดหมด ก็มาเดินเกมกันต่อเลยครับทุกคน ก็สำหรับยอนนะครับ ก็ไอเทมชิ้นที่2มันก็จะขึ้นเป็นทารอนนะ เพื่อแบบว่ายิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับทุกคน ก็จะแบบว่าเพิ่มแบบ damage ให้ยอนได้มากเลยนะสำหรับทารอนนะ เพราะว่าเจอตัวโล่ด้วยนะครับทุกคน ถ้าคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับจังหวะนี้หลบไปก่อนโอ้โหดูดิ เกมนี้ผมก็เจอฝั่งตรงข้ามเป็น carry 2ด้วยนะ เจอเป็นทอนป่านะครับทุกคน ยังไงยิงไปเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนพยายามป่วนเข้าไปนะครับเขาน่าจะเจ็บนะสำหรับดัก ulti ยัดไปอ้าวทอนเกือบตายจังหวะนี้ ulti เราก็แรงอยู่นะ ช็อตนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมก็จะแบบว่าโดนกดนิดนึงนะสำหรับยอนนะแต่ถ้าแบบว่าเลี้ยงไปถึง late game เนี่ยตัวยอนก็จะแบบว่าโคตรพระเจ้าเลยนะครับทุกคน damage แบบยิงทีหายเลยนะ ก็ผมแนะนำเป็นพลังแฝงนี้เลยนะสำหรับเล่นยอนให้เกิดนะครับเล่นเป็นพลังแฝง Elite Cycle นะเป็นแบบนาฬิกานะครับแบบเราจะไม่ได้ตอนเราตายเราจะไม่ได้เสีย timing ในการฟาร์มนะแล้วก็จะกลับแบบกดเกิดมาแบบฟาร์มต่อได้เรื่อยๆเลยนะ ก็สำหรับพลังแฝงนี้ก็กดเกิดได้ประมาณ2ครั้งนะครับทุกคน โอเค ก็มาเอามังกรเล็กก่อนนะช็อตนี้ เล่น carry พยายามแบบว่าเอามังกรเล็กบ่อยๆนะครับมังกรเล็กคือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะสำหรับ carry นะครับทุกคน เราจะแบบว่าฟาร์มแบบบ่อยๆนะครับเพื่อแบบให้มีของมาเพิ่ม damage ใน teamfight นะครับ เผื่อเพื่อนจะแบบว่าสู้ได้มากขึ้นนะ โอเค ก็เก็บ stack เลี้ยง stack ยิงไปครับสำหรับยอนนะ ยังไงโตโร่โอ้โหเขาวิ่งมา3ตัวอย่างนี้เดี๋ยวเลี้ยง stack ก่อนนะรูดไป รูดไป ยังไง แรงอยู่นะสำหรับยอนนะรูดไป ยังไงมากันก้าโอเคมากันก้าเจ็บหนักนะครับทุกคน ก็เลี้ยงไปนะ สำหรับ stack ของเรานะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับทุกคนถ้าแบบเล่นยอนเนี่ยยืนตำแหน่งดีๆทุกอย่างก็สบายหายห่วงนะ รูดเขาออกไปนะไล่เขาออกไปนะ ยังไงโตโร่ ไม่ออกจากพุ่มด้วยออกไปละ โดน damage นะเขาหายเขาน่าจะไปหมดแล้วนะ ก็แบบเลี้ยง stack รูดป้อมเล่นนะครับทุกคนไม่มีอะไรทำโอเคพยายามเช็ค minimap บ่อยๆนะครับสำหรับการเล่น carry นะถ้าไม่งั้นเราอาจจะโดน ดัก gank ได้นะครับทุกคน เพราะว่ายอนเนี่ยมันเป็นตัวอันตรายอยู่แล้วนะสำหรับ late game ฝั่งศัตรูก็จะมาแต่ว่า gank เราบ่อยอยู่แล้วนะครับทุกคน
Ally has been defeated.
ขอเอาก่อนนะช็อตนี้ โอ้ย ยังไง ยังไงเพื่อนโอ้โหได้ไหมเนี่ยโอ้โหเหมือนตีให้เขาเลยนะโอ้โหโตโร่โดดใส่ฟิกเกอร์โอ้โหฟิกเกอร์โอ้โห โดนผลักออกกดเกิดเลยจ้าไม่รอแล้ว ต้องรีบไปกันป้อมแล้วป้อมบนน่าจะแตกนะครับใกล้จะ5นาทีแล้วจะกันทันไหมเนี่ย เดี๋ยวขึ้นเป็นทารอนเลยนะครับทุกคน ไม่รู้จะทันไหมนะรูดไปโอ้โหดูดิโตโร่โคตรน่าเกลียดอ่ะวิ่งมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจอกัน late game ครับ รูดไปจังหวะนี้ ก็พยายามแบบว่าถ้าแบบว่า carry นะครับที่แบบว่าถึงแบบจุดที่แบบว่าเราแบบ damage ไม่พอนะเราต้องแบบ มีวิธีการเร่งฟาร์มกันเกิดขึ้นนะครับสำหรับ carry นะ เราก็จะแบบว่าเอา creep ตัวเล็กหรือว่า creep ตัวเล็กในป่านะครับเอาให้หมดเลยนะครับสำหรับการเร่งฟาร์มนะแต่ถ้าแบบว่า เอา buff เนี่ยเหลือไว้ให้ป่านะครับในการเล่นเร่งฟาร์มนะ เราก็จะแท็กทุกเลนเลยนะสำหรับการเร่งฟาร์มนะครับ แต่ จังหวะนี้ผมก็หยิบ buff ฟ้าเลยนะเพราะว่าผมอยากได้มากนะครับ ก็มาดูกันไปตามๆกันเลยนะว่าผมจะเร่งฟาร์มยังไงนะเพื่อแบบว่าให้มี damage ใน teamfight นะ รูดไปสวยโอเคได้มาละ1 kill ยังไงทอนกดแช่แข็งไม่รอดหรอกเพื่อนโอ้โหรอดเฉย ยังไงยิงมารูดไปโคตรแรงรูดมาดิเก็บหมดนะเนี่ยรวยเกินเอายังไง ulti ยัดรูดสวยโอ้โหฟิวเดอร์ซันยัดสิ ulti ยัดอะไรเล่า รูดไป โอเค เนี่ยครับเราก็เกิดแล้วนะดูดิเราแบบได้สามมา3ตัวเลยนะเมื่อกี้ คือแบบว่า ตังเริ่มมาแล้วนะครับทุกคน ก็ทารอนมันก็มีอย่างหนึ่งนะที่แบบว่าออกมาแล้วมันคุ้มนะครับเราจะไม่ได้กลับบ้านบ่อยเพราะว่ามันมีดูดเลือดนะแล้วก็ยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะ ยิงโตโร่เนี่ยโคตรเจ็บบอกเลยครับทุกคน รูดป้อมไปนะ อะไรทอนจังหวะนี้คือแบบว่ายอนมัน damage แรงมากจริงๆนะครับทุกคน ถ้าแบบว่าของแบบมาสัก3ชิ้นอย่างเงี้ย รูดทีเนี่ยมีดุ้งนะครับ carry กับ assassin เนี่ย ยังไงโตโร่ฟิกเลยจ้าไม่อยู่แล้ว ผมก็จะแบบว่าทำการเร่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายอนเนี่ยมันต้องการ damage มากเลยนะครับในการเติม teamfight นะ ผมก็จะเร่งฟาร์มเพื่อแบบให้ผมมี damage ในการไป fight กับเพื่อนนะครับถ้าแบบเรา fight ชนะอย่างเงี้ยเราก็จะรวยนะครับทุกคน ผมก็จะเร่งฟาร์มเรื่อยๆเลยนะ ถ้าป่าเราแบบไม่ขึ้นมาเอา buff เราก็เร่งฟาร์มนะครับทุกคนเอาไปเลยนะ creep ถ้าแบบถึงแบบ จุดที่แบบว่าเราแบบโดนกดดันหนักๆจริงๆนะครับต้องเกิดการเร่งฟาร์มกันเกิดขึ้นนะ สำหรับการเล่น carry นะ ก็จะแท็กไปหมดเลย creep ป่าแล้วก็เลนกงเลนกลางเอาให้หมดเลยนะครับเอาโดดมาจังหวะนี้โอ้โหโดนยกจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหโดนยัดผลักออกไปกดเกิดเลยจังหวะนี้ เรากำลังไปนะ ก็นาฬิกาก็นี่แหละครับ ความแบบมีประโยชน์ของพลังแฝง Elite Cycle นะเราจะแบบว่าไม่เสีย timing ในการฟาร์มนะครับเราจะได้ตังค์ตลอดเลยนะสำหรับการที่แบบว่าเราตายเราจะเสียเวลาฟาร์มใช่ไหมเพราะว่ามันต้องนับวิเกิดนะแต่ถ้าแบบมีพลังแฝงอันนี้เราก็จะเกิดมาฟาร์มทันทีได้เลยนะครับทุกคน เขาเรียกว่ากันแบบว่ากันแก๊งนะครับเฮ้ยยังไง ยิงรูดสวย กันแบบว่า แบบไม่ให้แบบ เราเกิดช้านะครับ ก็ผมคิดว่าส่วนตัวนะมันน่าจะดีกว่าพลังแฝงที่แบบให้เงินเยอะนะ สำหรับส่วนตัวผมนะ โอเค ตอนนี้ตังเราก็แบบเยอะมากเลยนะ โอเคยังไงได้มังกรด้วยสวยรูดไปจังหวะนี้รูดเจ็บนะน่ะโตโร่ยังไงโดนรูดนะครับผมมีทารอนนะอย่าเข้ามาใกล้นะเอาสวย เราได้มา5 kill แล้วนะจังหวะนี้คือแบบว่ารวยมากเอาไอริโดนรูด double kill เอาเริ่มแย่แล้ว damage เริ่มเวอร์ ยังไง น่าจะได้ป้อมล่างนะครับช็อตนี้ ถ้าแบบว่าว้าว triple kill โดนฟิลซันอย่างนี้เอา flicker รูดเอายังไง quad kill จังหวะนี้หรือเปล่าเอาโอ้โหลิงลาดว่ะ เสียใจว่ะเพื่อน ขอ buff ก่อนนะถ้าแบบว่าถ้าปล่อยให้ยอนเกิดคือหยุดมันไม่อยู่จริงๆนะครับตัวนี้ ยังไงคาเฟนี่โอ้โห damage โคตรเวอร์โอ้โหรูดเอาดูดิโตโร่โอ้โหโตโร่โดนรูดเอายังไงเอาวิ่งเข้ามาเอาจังหวะนี้เก่งมากเก่งมากเอาโดนผลักเอา คิดว่าลุมตายเหรอเพื่อนคิดว่าลุมตายเหรอฮะยังไงรูดไป โอเค คาเฟนี่โอ้โห damage แม่งโคตรเวอร์โอ้โหดูดิ หายไปเลยครับทุกคนยังไงทอน triple kill โอ้โห quad kill จังหวะนี้ไม่เหลือซากบอกเลย mega kill จังหวะนี้โอ้โห damage โคตรเวอร์ เฮียดูดิ mega kill โคตรเวอร์เลยตัวอะไรก็ไม่รู้ damage อลังการมากดูครับแบบว่า ถ้าของมันเกิดคือหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับตัวนี้ เฮ้ยโอ้โหไอริล้วงเราเลยจังหวะนี้ ก็น่าจะจบได้นะครับ ก็แบบว่าเราก็ตายไปแล้วนะก็ดูเพื่อนนะครับคือแบบว่ายอนมัน damage เวอร์จริงนะครับถ้าแบบว่ามันเกิดแล้วคือหยุดไม่อยู่จริงๆนะสำหรับตัวนี้นะ ยิ่งแบบฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นแบบตัวบางเยอะๆด้วยนะครับทุกคน 4ใบเพื่อนเร็วเรารอดูอยู่ ต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นฟิลิทูเลยนะคือแบบเอาลูดทีหายเลยนะครับทุกคน ถอยกลับออกมาก่อนนะ ก็ไปเติมเพื่อนกันเลยครับทุกคนน่าจะจบได้นะครับตอนนี้ผมก็จะรีบวิ่งไปเติมเพื่อนนะเพื่อจบเกมนั่นเองนะครับทุกคน ก็ได้ป้อม3ทางแล้วนะ เดี๋ยวเราขอ buff ก่อนนะหาแบบ ฟิลิทูธก่อนนะครับทุกคนเพื่อแบบเอาไปยิงนะคือแบบว่ายอนมัน damage แรงมากจริงๆนะครับ คือไม่ใช่เล่นๆเลยนะตัวนี้ แต่ถ้าแบบว่ามันขาตายครับทุกคน มันเป็นฮีโร่ขาตายนะยังไงโตโร่วิ่งมาอย่างนี้โดนลูดหายโอเคสวย ได้มา13 kill แล้วช็อตนี้ ยังไงคาเฟนี่เหรอเดี๋ยวขอเก็บ stack ก่อนนะครับว่าจะลูดซะหน่อย รูดโอ้โหดูดิเจ็บเอาเจ็บเจ็บเอาดูดิดูดิไอรีเอาโดนรูดเอาจังหวะนี้ flicker ยิงสวยรูดไป ยังไงเอายืนไม่อยู่ดิเพื่อนเอาคาเฟนี่มาอย่างนี้โดนรูดโอ้โหโคตรแรง โคตรแรงโคตรแรง อ้าวตายเลย โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะ ก็แง่อยู่แล้วเนอะก็ต้องเป็นผมหมดแล้วครับ damage มันเพิ่มมากเลยนะสำหรับยอนนะ โอเค ผมก็ได้ MVP นะครับ ชนะ 6 เนื่องนะ 6 ครั้งต่อเนื่องนะ ได้ pentakill ด้วย
My bow shall bring justice.
โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน